โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ว่าแล้วอ่ะต่อต่อแล้วพูดไปถึงไหนนะคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกาลิมาติค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ในวันนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในฤดูเก็บเกี่ยวของโบสถ์ฮิมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสายสวรรค์เขย่าโลกค่ะ มีผู้เชื่อที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไปดูณที่จุดเกิดเหตุกันนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะขอตัดภาพไปที่นักข่าวภาคสนาม คุณสายสวรรค์เขย่าโลกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสวรรค์เขย่าโลกนะคะ วันนี้เราจะไปฟังคำพยานจากผู้มีประสบการณ์การรับพระวิญญาณบริสุทธิ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้สึกยังไงคะ
ก็ตอนแรกรู้สึกงงๆค่ะ แต่ว่าพี่โปรดปรานก็บอกว่าให้ออกไปรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้างหน้าห้อง แล้วก็อาจารย์ก็บอกให้พูดฮาเลลูยาไปเรื่อยๆก็ตื่นเต้นนะคะ
แล้วคุณมายอะคะ
ก็มีความวิตกกังวลเล็กน้อยนะคะ คือเรากลัวว่าเราอ่ะจะไม่สามารถพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ แต่ว่าก็เพื่อนสนิทอะค่ะ ก็หนุนใจให้ออกไปรับอะค่ะ แล้วก็มีความกังวลนิดหน่อย แต่ว่าเราก็อธิษฐานก่อน แล้วเราก็สามารถพูดได้
และชีวิตก่อนหน้าที่เราจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเป็นยังไงคะ
ก็คำพูดก็คือแบบพูดคำหยาบบ้าง พูดไปเลยโดยที่ไม่ได้คิดก่อนนะคะ
ค่ะก่อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ คือมายเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรเร็วอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราแก้ปัญหาโดยวิธีของมนุษย์มากกว่าทางของพระเจ้า ทุกอย่างบางครั้งเราก็ตัดสินใจพลาดบ่อยๆ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจรับพระวิญญาณบริสุทธิ์คะ
ก็เห็นคุณพ่อกับคุณแม่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะรับบ้าง
ก็เราเห็นเพื่อนที่เป็นคริสเตียนด้วยกันนะคะเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วรู้สึกเรารู้สึกนะคะว่าเขามีชีวิตที่แน่นสนิทกับพระเจ้ามาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะใกล้ชิดพระองค์เหมือนกัน
แล้วหลังจากที่เรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตเราแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ก็คำพูดค่ะคำพูดก็คิดก่อนที่จะพูดอะไรออกมามากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยพูดคำหยาบแล้วค่ะ
ก็สำหรับไมค์ก็จะเป็นในเรื่องของทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตอะค่ะ เหมือนเราตัดสินใจโดยใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าตัวเองค่ะคือเราก็รู้สึกว่าสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่องเรื่องบางครั้งเรื่องไม่ดีที่มันมากระทบใจเราเราตัดได้ไวขึ้นแบบเราแก้ปัญหาดีขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีเรื่องดีๆเข้ามา
ขอบคุณสำหรับคำพยานชีวิตของคุณแบมและคุณไมค์นะคะ ดิฉันสายสวรรค์เขย่าโลกขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
Sitting in a room full of people, excitement gripped our hearts while our minds wrestled with doubts. I remember the last words Jesus told us. Do not leave Jerusalem, but wait for my spirit.
That it filled the room, the presence of the Holy Ghost of God, with tongues of fire on all who serve the one who sacrificed his life. And we were spirit baptized. God really wants to use us to love the world and teach His word. It enables us to do it by His Spirit, and He will give if we'll receive. Let it fill this room, the presence of the Holy Ghost of God, with tongues of fire on all who serve the one who sacrificed his life. And we'll be spirit baptized.
เป็นยังไงคะท่านผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในคริสตจักรของเรา
ก็คิดก่อนที่จะพูดอะไรออกมามากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยพูดคำหยาบแล้วค่ะ
เหมือนเราตัดสินใจโดยใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าตัวเอง
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เตรียมพบกับน้องผัดฉาในรายการภาษาคริสเตียน สำหรับวันนี้ดิฉันการมาติดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ผัดฉาจะมาเสนอคำว่า เพนเทคอสดูปากผัดฉาอีกครั้งนะคะ เพนเทคอสอย่าลืมนะคะ เพนเทคอส
โอเค
ก่อนที่จะพบโปรแกรมต่อไปอย่าลืมรับของที่ระลึกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเค ต่อต่อแล้วพูดไปถึงไหนนะคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะในวันนี้ก็มี